สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสไตรฟอร์สของเราวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดของยุโรปและถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดแห่งการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร นั่นก็คือ Eurofighter Typhoon ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหารจากทั่วโลก Eurofighter Typhoon เป็นโครงการความร่วมมือของหลายประเทศในยุโรป ได้แก่อังกฤษ เยอรมนี อิตาลี และสเปนจุดเริ่มต้นของโครงการเกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อหลายประเทศในยุโรปต้องการสร้างเครื่องบินขับไล่ที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากสหภาพโซเวียตได้ เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นจึงไม่ใช่แค่เพื่อต่อสู้ทางอากาศ แต่ยังรวมถึงการโจมตีภาคพื้นดิน และภารกิจหลายรูปแบบที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง ดีไซน์ของ Typhoon ถือว่าโดดเด่นและล้ำยุคมาก ตัวเครื่องใช้การออกแบบแบบขนาด delta wing คือมีปีกสามเหลี่ยมพร้อมครีบเล็กด้านหน้า ซึ่งทำให้มีความคล่องตัวสูงสามารถเลี้ยวได้ในมุมที่แคบและทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Eurojet EJ 202 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับมหาศาลทำให้ Typhoon สามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมท2และบินได้ในระดับความสูงกว่า 55,000 ฟุต หนึ่งในความพิเศษที่ทำให้ Typhoon ถูกยกย่องคือระบบเอวิโอนิกที่ล้ำสมัย cockpit ของนักบินเต็มไปด้วยจอแสดงผลดิจิทัล และใช้ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ซึ่งนักบินไม่ต้องควบคุมเครื่องบินแบบกลไกโดยตรง แต่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการรักษาสมดุลและควบคุมทุกการเคลื่อนไหว นี่ทำให้เครื่องบินสามารถบินในมุมที่ยากจะควบคุมด้วยมือมนุษย์ปกติ และยังเพิ่มความแม่นยำในการทำภารกิจ ระบบเรดาร์ที่ Typhoon ใช้ในรุ่นใหม่คือ Captor EAESA Radar ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 160 กิโลเมตร สามารถติดตามได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย และยังสามารถสื่อสารข้อมูลร่วมกับเครื่องบินขับไล่หรือกองกำลังอื่น ๆ ได้ทำให้ Typhoon ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบขนาดใหญ่ ด้านอาวุธ Eurofighter Typhoon สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศเช่น AIM 120 AMRAAM Meteor และ IRIST ซึ่งมีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลและใกล้ได้อย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถี เช่น Paveh IV และ Storm Shadow สำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินรวมไปถึงจรวดต่อต้านเรือ ซึ่งทำให้ Typhoon เป็นเครื่องบินรบที่สามารถทำได้ทั้งการป้องกันและการโจมตีเชิงลึก ในสนามรบจริง Typhoon ได้พิสูจน์ความสามารถมาแล้วในหลายภารกิจ ตัวอย่างเช่นการปฏิบัติการในลิเบียเมื่อปี 2011 ภายใต้ปฏิบัติการ NATO ที่มีการใช้ Typhoon ทำทั้งการโจมตีภาคพื้นและการคุ้มกันทางอากาศ รวมไปถึงภารกิจลาดตระเวนในตะวันออกกลางที่ต้องรับมือกับภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้าย Typhoon จึงกลายเป็นกำลังสำคัญในการรักษาความมั่นคงของยุโรปและพันธมิตร ความร่วมมือในการสร้างไทยูนยังสะท้อนถึงพลังทางเศรษฐกิจและการเมืองของยุโรป เพราะการที่ 4 ประเทศหลักมารวมกัน ไม่เพียงทำให้การพัฒนาเครื่องบินประสบความสำเร็จ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพในการป้องกันประเทศ และการแชร์เทคโนโลยีที่ซับซ้อนอย่างลงตัว ปัจจุบันไทยูนถูกใช้ประจำการในกองทัพอากาศหลายประเทศ เช่นอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี สเปน ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ และออสเตรีย ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น เช่น F-35 ของอเมริกาหรือ Su-35 ของรัสเซียไทยูนอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติ stealth แบบสมบูรณ์เหมือน F-35 แต่ก็มีความคล่องตัวที่เหนือกว่า และระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นมากกว่า ส่วนเมื่อเทียบกับ Su-35 ไทยูนอาจจะด้อยกว่าเล็กน้อยในเรื่องรัศมีการบิน แต่ก็มีเทคโนโลยีเอวิโอนิกและระบบเรดาร์ที่ทันสมัยกว่ามาก ทำให้ในการต่อสู้ระยะไกลไทยูนมีความได้เปรียบ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Eurofighter Typhoon กำลังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะโครงการการอัปเกรดระบบเรดาร์ใหม่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการเพิ่มขีดความสามารถในการใช้อาวุธรุ่นใหม่ เช่นจรวดเมตอร์ที่มีความเร็วเกือบแมค 4และสามารถทำลายเป้าหมายได้ในระยะมากกว่า 200 กิโลเมตร การพัฒนานี้ทำให้ไทยูนยังคงทันสมัยและสามารถรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตได้ ในแง่เศรษฐกิจการผลิตไทยูนยังสร้างงานและอุตสาหกรรมในยุโรปจำนวนมาก โรงงานประกอบตั้งอยู่ในหลายประเทศ เช่น BAE System ในอังกฤษ Airbus Defense ในเยอรมนี และ Leonardo ในอิตาลีแต่ละประเทศมีหน้าที่ผลิตชิ้นส่วนสำคัญ และนำมาประกอบเป็นเครื่องบินสมบูรณ์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงการรวมพลังของยุโรป สำหรับประเทศไทยแม้ว่าเรายังไม่ได้มี Eurofighter Typhoon ประจำการแต่ก็เป็นเครื่องบินที่ถูกพูดถึงในวงการทหารไทย เนื่องจากความสามารถรอบด้านและความเหมาะสมในการป้องกันน่านฟ้า หากวันหนึ่งไทยต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถสู้กับภัยคุกคามระดับสูงไทยูนก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะมีทั้งความคล่องตัวความเร็วและระบบการรบที่ครบเครื่อง โดยสรุป Eurofighter Typhoon ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การรวมพลังของยุโรป เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและขีดความสามารถที่ตอบโจทย์การรบในศตวรรษที่ 21 มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการป้องกัน การโจมตีและการสนับสนุนทางยุทธวิธียิ่งไปกว่านั้นการพัฒนาที่ต่อเนื่องยังทำให้ไทยูนไม่ตกยุคและยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดในโลก นี่ก็คือเรื่องราวของ Eurofighter Typhoon ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทย Strike Force ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับเครื่องบินรบ รถถังและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ